กับสวัสดีครับพี่น้องทัพปลากัดทุกท่านผมเต้เบต้าครับนะครับ คลิปนี้เราก็มาดูครับอาหารเสริมให้ปลากัดลำบึกฮะนี่ฮะเต้าหู้ เดี๋ยวไม่ได้ให้ดูแต่เต้าหู้นะ ดูวิธีทำด้วย ว่าทำยังไงให้น้ำไม่เสีย มาครับ เริ่มกันเนี่ยฮะใส่เต้าหู้ในกระชอนนะฮะ กระชอนตัวนี้เบอร์ เบอร์สองไอ้กระไอ้ไอ้กระชอนข้างล่างเบอร์หนึ่งนะที่ตักกระชอนเบอร์หนึ่ง เนี่ยบีบแล้วรูดลงมาฮะ ผมเคยทำคลิปนี้ไปนานแล้วหลายปีแล้ว คนดูใน TikTok ก็เยอะด้วยแต่มีประโยชน์นะฮะเนี่ย พอเรารูดลงไปเราก็ล้างไอ้ที่มันเป็นขุ่นๆออก รอบแรกมันจะเดี๋ยวจะให้ดูฮะเนี่ยฉีดน้ำฉีดเบาๆฮะเนี่ย มันจะเป็นเส้นๆเนาะ เนี่ยฮะ ครั้งที่หนึ่งเนี่ยเป็นเส้นๆทีนี้เราต้อง เห็นไหมเนี่ยน้ำขุ่นๆมันจะออก เราต้องเอาฉีดให้น้ำขุ่นๆขาวๆเนี่ยออกให้หมด มันจะทำให้เวลาเราให้อาหารไปให้ปลาไปกินอ่ะ พอมันเหลือละ มันจะไม่เสียอืมไอ้ขุ่นๆเมือกๆเนี่ยทำให้น้ำเสีย มาทีนี้รอบสอง เพราะว่ามันเป็นยังเป็นเส้นใหญ่อยู่เนาะเราต้องการเส้นแบบเล็กๆเป็นลูกเต๋าละเอียดละเอียดหน่อย แล้วก็จัดไปรอบสอง กระชอนเบอร์เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองไหมเออเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองความมันจะมีเบอร์บอกอยู่ฮะถามร้านปลาก็ได้ ความถี่มันจะต่างกันนะ ก็เหมือนเดิมครับหมุนบีด จิ้มจุ่มครีม นี่ ฝับรูปเลยฮะ เหมือนเละนะฮะแต่ไม่เละนะคอยดูนะเราฉีดน้ำเบาๆคือถ้าฉีดแรงมันก็เละ เราแบบเนี่ยเปิดน้ำไหลเบาๆ เรามาดู เละไม่เละ ดีนะฮะ อันดับแรกคือ ทดแทนไรแดนได้เลย ตั้งแต่ปลาอายุได้สิบวันนี่ให้ได้เลยฮะ อันดับสองคือทำให้ปลาตัวหนาด้วยแต่ว่าอย่าให้กินทุกวัน จากหนามันจะอ้วน คือมันกินมากไปมันก็อ้วน นี่ฮะเห็นไหมจะเป็นเล็กๆเหมือนตุ๊กเต๋าสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมไป อันนี้นะเมือกไอเนี้ยพวกเนี้ยไอผงๆข้างล่างนี่เอาไว้ให้ลูกปลานะฮะ ลูกปลาที่ประมาณสักสิบวันขึ้นไปกินนะ แต่ว่าเราเทไอที่เป็นเมือกสีขาวเคลือบๆอยู่หน้าน้ำทิ้งไปก่อน แต่เรามาให้ปลาโตกันก่อนแล้วกัน แต่เราไปค่อยเอาเศษข้างล่างเนี่ยไปให้ลูกปลา แล้วดูว่าลูกปลาจะกินไหม เห็นไหมมันขุ่นหมดเลย เราฉีดน้ำล้างไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำที่ออกมาจาก เต้าหู้มันจะไม่ขุ่นแบบนี้นะคือเป็นน้ำใสแล้วอะ เช็คดู ฉีดปุ๊บไหม น้ำมันออกมาใสแล้วเงี้ย เป็นเอาว่าใช้ได้ แต่ถ้าน้ำมันออกมาขาวๆอยู่ก็ ฉีดต่อไป เนี่ยไอ้พวกเนี้ยให้ลูกปลากินได้ เดี๋ยวทำให้ดู ลูกปลาประมาณสักสิบวันได้หมดอะ คือใครหาไรแดงไม่ได้ก็แช่ถ้าเมียเป่าให้มันกินนะจนถึงสิบวันแล้วเปลี่ยนมาเป็นเต้าหู้นี่ก็ได้มันกินได้เหมือนกันนะ มันชอบด้วย แต่วันแรกอาจจะไม่ชอบแต่ วันที่สองก็ชอบแน่นอน นี่แล้วก็กรอกใส่ ตักแล้วก็ฉีดล้างอีกทีหนึ่ง นะ ของผมจะใส่ขวดบีบจะประมาณนี้นะฮะถ้าให้แบบในโหลในเหลี่ยมอะ คือไม่ต้องให้เยอะครับ เพราะว่าปลากัดนี้มันกินสักสองสามคำมันก็อิ่มแล้วมั้ง แต่ว่าเราให้แบบเผื่อไว้แบบว่า ถึงเย็นน่ะเดี๋ยวมันจะเก็บกินเรื่อยๆเดี๋ยวก็หมด ถ้าเผื่อให้แล้วไม่หมด ถึงอีกวันหนึ่งไม่ต้องให้นะฮะ ให้มันกินให้หมดก่อนค่อยให้ เดี๋ยวเราไปดูครับไปให้ปลาในโหลกัน นี่ บีบไปเลยครับ เห็นไหม อ่ะบีบประมาณนี้เนี่ยแค่นี้แค่นี้ฮะ พอแล้วนิดเดียวเห็นไหม กิน กิน คือเต้าหู้เต้าหู้หลอดนะมันนุ่มเต้าหู้หลอดมันนุ่ม คือมันเคี้ยวเคี้ยวง่ายกินง่ายย่อยง่ายเออ ปลามันก็เลยกินง่ายถ้าเป็นอาหารเม็ดนะมันจะแข็งบางทีมันก็มันต้องรอให้มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรบวมน้ำก่อนอะปลามันถึงได้กินใช่ไหมล่ะ อันนี้มันกินได้เลย แล้วน้ำไม่เสียด้วย แรเทม ที่ควรมียี่ห้ออะไรก็ได้ฮะ ต่อไปเรามาดูให้ลูกปลาเนาะเนี่ยเทไอ้ขาวๆเมือกๆออกเนี่ย เททิ้งไปฮะไม่ต้องเสียดาย เราจะแค่ผงเต้าหู้ข้างล่างเศษๆข้างล่าง นี่ เราก็มาเทล้างน้ำด้วยนะอย่าลืม ล้างทุกรอบเพื่อความสะอาดและ ไล่เมือกไล่คราบออกไปด้วย นี่ น่ากินไหม สุดยอด ผมจะให้อาทิตย์หนึ่งเนี่ยเต้าหู้เนี่ย มีสามวันขึ้นนะ สามวัน ไรแดงสี่วันอะไรเงี้ย สลับสลับไป บางทีก็ ไรแดง ครึ่งหนึ่งไอ้นี่ครึ่งหนึ่งให้มันเลยเงี้ยช่วงที่อยากขุนนะผสมกับไรแดงให้มันเลย มันก็กินเหมือนกันครับ เพราะว่าผมให้มันกินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วฮะ นี่ล้างล้างให้สะอาดครับ แล้วก็เหมือนเดิม นะมันจนมันไม่มีฟองอ่ะถ้ามันมีฟองแสดงว่ามันยังมีแบบเมือกมีอะไรอยู่ล้างจนไม่เห็นฟอง เราก็เตรียม ให้เจ้าปลาน้อยสิบวันกิน อาจจะเจ็ดวันอาจจะกินก็ได้นะแต่ผมยังไม่เคยลองแต่ว่า สิบวันจะกินแน่นอน เดี๋ยวจะลองดูสักสี่วันกินไหมแต่ถ้าออกมาจากไข่แบบสี่ห้าวันอย่างเงี้ยไม่กินนะผมเคยให้แล้วไม่กิน แต่ไม่เคยให้แบบเจ็ดวันกินไหมอะไรยังไม่รู้ผมก็เลยเลื่อนเป็นสิบวันเลย หรือมันกินไม่เห็นก็ไม่รู้แต่ว่า ไม่ให้ดีกว่า ไม่รู้กลัวน้ำเสียถ้าเผื่อแบบอยู่เป็นเดือนมันก็เสียนะไม่ใช่แบบว่าไม่เสียนะถ้าถ้าอยู่ในน้ำเป็นเดือนก็เสีย เนี่ยปลาตัวนี้สิบห้าวันนะอันนี้สิบห้าวัน ประมาณสิบห้าสิบหกวัน แต่พวกนี้มันเคยกินตั้งแต่สิบวันแล้วมันกินอยู่แล้ว นะมันก็จะมากินกัน แจ๊บแจ๊บแจ๊บยุบยิบยุบยิบเห็นไหม มันชอบด้วยนะมันบอกว่าโอ้ยมีประโยชน์ร่างกายแข็งแรง เอามาบ่อยๆนะครับนี่ ทีนี้เรา ก็ไปดู สายเล็กลงไปอีก นี่ ตัวจิตเดียวตัวจิตเดียว อันนี้สิบกว่าวันไหม ยังไม่ถึงสิบห้าแน่นอนอันนี้ ประมาณสิบนี่แหละฮะ สิบวัน จะงงอยู่นะ ชื่อคือให้ครั้งแรกจะงง แต่ว่ากินไหมก็จะมีตัวที่มากินพอมีตัวมากินปุ๊บไอ้ตัวอื่นมันก็มากินตาม มันก็กินอะ เห็นไหมฮะเห็นลูกปลาไหม กล้องผมชัดสุดได้แค่เนี้ย ลองมาดูตรงนี้ดีกว่า นี่เดี๋ยวชัดๆ อ่ะ ไอ้พวกนี้ สิบห้าวันไหม เดือนหนึ่งไอ้นี่เดือนหนึ่งอันนี้ปลาเดือนหนึ่ง คือ อัดคลิปก่อนแล้วมาพากทีหลังไงลืมลืมว่าบ่อไหนบ่อไหนก็ต้องมาดูก่อนอันนี้เดือนหนึ่งฮะลูกปลาเดือนหนึ่ง อันแรกครึ่งเดือนอันที่สอง สิบวันอันที่สามหนึ่งเดือนอ่า ไงครับประโยชน์ของเต้าหู้ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมที่สำคัญนะฮะกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับ